เขาทบทวนตัวเองดีแล้วจึงรู้ว่าอะไรขอไพ่บอกที ขอพลังงานของคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ เด็กถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน คิงถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน แฮงแมนพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เก้าถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ Wheel of Fortune พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุน้ำ คนธาตุไฟนะคะ หนักแน่นมั่นคงจริงจังจริงใจขยันคิดนอกกรอบคิดไม่เหมือนใครนะคะ อาจจะเป็นสายออกแบบ สายไอเดียนะคะ creator ก็ได้นะคะ เป็นคนที่ร่าเริง เป็นคนที่ชอบเข้าสังคมก็ได้นะคะ แล้วก็ปรับปรุงตัวเองพัฒนาตัวเองนะคะ สิ่งที่สนใจ สิ่งที่คุณต้องการ คุณจะตั้งใจมากๆในสิ่งนั้น คุณจะทุ่มเทเวลาให้กับสิ่งนั้นมากๆนะคะ เรามาดูพลังงานของ คนที่ทบทวนตัวเองกันบ้างนะคะ ว่าเขาคือใครนะคะ ใครที่ทบทวนตัวเองแล้วนะคะ คนคนนั้นเขาคือใครนะคะ The Moon พลังงานของคนราศีมีนนะคะ 5 เหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน The Empress พลังงานของคนธาตุดิน The Sun พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแล้วก็3ถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก มีพลังงานของคนธาตุน้ำคนธาตุดินคนธาตุไฟ พลังงานของคนคนนี้มาทั้ง The Moon แล้วก็ The Sun นะคะ ยามจะเศร้าก็เศร้ามากๆนะคะ ยามจะสดใสก็สดใสสุดๆเลยนั่นเอง เป็นคนร่าเริงนะคะ เป็นคนจิตใจดี เป็นคนทำงานเก่ง เป็นคนมองโลกในแง่ดี อาจจะเป็นคนที่ใช้จ่ายเงินค่อนข้างเยอะนะคะ การเงินของเขาดูเหมือนฝืดเคืองนะคะ ไม่ค่อยจะโฟลว์สักเท่าไหร่ อาจจะมีปัญหาทางด้านการเงินด้วยในช่วงนี้นะคะ อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเครียดเขากังวลวาวุ่นใจอยู่นั่นเองนะคะ ในความสัมพันธ์หากว่าคบคุยกันอยู่ พลังงานที่ขึ้นมาน่าจะมีความแตกต่างกัน มีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน มีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันก็ได้นะคะ แล้วก็ความแตกต่างนั้นเป็นปัญหาที่ทำให้ความสัมพันธ์ไม่คืบหน้า หรือว่ามีความชะงักงันนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าคนคนนี้เขาทบทวนหัวใจตัวเองแล้ว เขารู้อะไรนะคะ หลังจากที่ได้ทบทวนหัวใจตัวเองแล้วนะคะ เขารู้ว่าอะไรขออภัยบอกทีนะคะ สิ่งที่เขารับรู้หลังจากทบทวนตัวเองคืออะไรนะคะ การรับมือกับปัญหา การเผชิญหน้ากับปัญหานะคะ การพูดคุยกันแบบตรงไปตรงมา การมีเหตุผล การไม่ใช้อารมณ์นะคะ เข้าใจ เห็นอกเห็นใจนะคะ การคืนดี การ return การมีกันและการโอบกอดกันด้วยความรักความเข้าใจนะคะ พยายามที่จะเรียนรู้ พยายามที่จะเข้าใจ แล้วก็ให้อภัยกันและกัน รับฟังกันและกัน แก้ปัญหาไปด้วยกันนั่นเองนะคะ พูดคุยเปิดใจแรงบันดาลใจโน้มน้าวใจนะคะ พูดคุยกันด้วยเหตุผลด้วยความเข้าใจมากกว่าที่จะใช้อารมณ์ แล้วก็เอาความคิดความรู้สึกความเชื่อของตัวเองมาเป็นหลักมาปักธงถึง การจะไม่เปลี่ยนนะคะ ต่างคนต่างยอมให้กันต่างคนต่างถอยแล้วก็พูดคุยกัน ด้วยเหตุผลด้วยความเข้าใจนะคะ แม้ว่าจะคิดเห็นต่างกัน มีมุมมองที่ต่างกัน แต่ก็พยายามที่จะเรียนรู้จะปรับใจแล้วก็เข้าใจกันให้มากที่สุดนั่นเอง พลังงานสวยมากๆนะคะ พลังงานของการแก้ไขปัญหา การรับมือกับปัญหา การเผชิญหน้ากับความเป็นจริง การอยู่กับความเป็นจริงที่อยู่ตรงหน้า แล้วก็พยายามที่จะเข้าใจ พยายามที่จะมองต่างมุมกับที่เคยมอง มองในมุมของอีกฝ่ายหนึ่งนั่นเองนะคะ พลังงานที่ขึ้นมานะคะ หากว่าในความรักความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ คุณกับคนที่รักนะคะ มีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน มีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันนะคะ แล้วก็ความแตกต่างนี้ทำให้ความสัมพันธ์เหมือนกับมีปัญหา มีความไม่เข้าใจ เป็นปัญหาเดียวก็คือความแตกต่าง มุมมองที่แตกต่างกันนี้นะคะ ต่างคนต่างไม่เข้าใจ ต่างคนต่างมีทิศทาง มีแนวทาง มีความเชื่อนะคะ มีเป้าหมายเป็นของตัวเอง ความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ก็เลยอาจจะเหมือนกับ ลุ่มๆดอนๆนะคะ ดีกันบ้าง ไม่ดีกันบ้าง เข้าใจกันบ้าง ไม่เข้าใจกันบ้าง วนเวียนกันอยู่แบบนี้นะคะ แต่ว่ามีความแตกต่าง มีความไม่ลงรอยสักเท่าไหร่ แล้วก็ความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ก็ไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่นะคะ หลังจากที่เขาได้ทบทวนตัวเองดีแล้ว เขาจึงรู้ว่าการยอมกันและกัน การถอยให้กันคนละก้าว แล้วก็พยายามที่จะเข้าใจมุมมองของอีกฝ่ายนั้นมีความสำคัญมากๆ หากว่ายังอยากมีกันและกันแล้วก็อยากเดินไปด้วยกันต่อ จะต้องรับฟังกันและกันนะคะ แล้วก็มีเป้าหมายเดียวกัน ไม่ว่าจะคิดเห็นตรงกันหรือไม่ตรงกัน แต่อย่างน้อยจะต้องมีความเข้าอกเข้าใจแล้วก็เห็นอกเห็นใจกันนั่นเอง เป้าหมายก็มีความสำคัญ กำลังใจก็มีความสำคัญ แล้วก็ความรู้สึกของแต่ละฝ่ายก็มีความสำคัญนั่นเอง นี่ก็คือสิ่งที่เขาคิดได้หลังจากที่ได้ทบทวนตัวเอง ความรู้สึกของกันและกัน การทนุถนอมหัวใจของกันและกัน ความมีเหตุผล การรับฟัง การเข้าใจกันและกันนั่นเองนะคะ